สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่ในเกมอาม่านะครับผมนะ เออในแบบอาม่าแหละเกม Roblox แบบอาม่านะครับผมนะ อ่ะฮะฮะ ทำไมตายวะ เดี๋ยวทำไมผมตาย นะครับผมนะอันนี้มันบอกว่าคุณยายเสียสติไปแล้วเราต้องหลบหลบหนีไปสงสัยอาม่าน่าเป็นบ้านะครับผมนะ เดี๋ยวขอดูหน้าอาม่าหน่อย อันนั้นน่าหิวนะครับผมนะ ฟันเยอะเชียวเอ้า ตายอีกแล้ว โอ้โหมา อ๋อด่านแรกให้ผ่านแมวไปครับ ผ่านง่ายๆครับเจ็บ นี่ง่ายๆเลย อันนี้อะไร safe zone safe zone หน้าอะไรวะ มานะผมนะ นี่ผมอะไรนะผมนะ เฮ้ย ผมไม่อยากเล่นแบบนี้นะมัน lag ๆยังไงไม่รู้งั้นเปลี่ยนแบบอื่นฮะ เรามาเล่นแบบนี้กันดีกว่าฮะฟอปป้าฮะไม่ได้เล่นมานานเลย เล่นแบบฟอปป้านะ เดี๋ยวเขาบอกว่ามีแผนที่ใหม่นี่ไงแผนที่ใหม่นี่ไงมีแผนที่ไอ้ Backroom อะไร มั้งนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้เฮ้ยมีอวกาศด้วยแล้วก็มีหนีมาเลยแล้วเฮ้ยแผนที่น้ำมี เฮ้ยมีแต่อะไรใหม่ๆมีแต่อะไรใหม่ๆงั้นเราลองเล่นไอ้ไอ้ไอ้ใหม่ล่าสุดกันเลย มา ไอ้ใหม่ล่าสุด เฮ้ยทุกคนมาแล้วเฮ้ยมันมีตัวอะไรบ้างวะ โอเคผมกดอะ ปั๊ม มา โอ้ ไม่เห็นมีอะไรเลย วิ่งไปดีกว่า มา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 ครับมาครับ ลองเราต้องไปตามหานะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเขาอยู่ตรงนั้นมันไอ้ยังไง นี่ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปีนก่อนไอ้ชา นี่เราได้แล้วเฮ้ยพ่อป้ากองฟางเฮ้ยเฮ้ยเฮลเบฟป้าอะไรนี่แหละ อ่านไม่ทัน พ่อป้ากองฟาง เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูมาอยู่ใน เฮ้ยระดับยากเลย เป็นไงอ่ะเปิดมาก็ได้ระดับยากแล้วครับน้องๆนี่เออเดี๋ยว มาไงอ่ะ เฮ้ยมัน มันต้องมีฟอปป้าแหละสักตัว ถ้าไม่มีนะ มันต้องมีฟอปป้าแหละสักตัว เฮ้ยมันทำไมไม่มีวะ ต้องมีแหละสักตัวโอ้โหไปที่อื่นดีกว่าครับกวนเห็นไหมครับ เข้าเข้ามาในบ้านนี้ครับ โอ้บ้านกองฟางนี่ไงหูหูใครหูหมู น้องหมูน้องหมูไปกระต่อโอเคครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่อยู่ตรงกองฟางเนี่ยเอ้ยอยู่อยู่ตรงฟาร์มหมูเนี่ย จี้เลยอะไรเอ่ย แพะเอาแพะมันไปอยู่บนหลังคาได้ไง เดี๋ยวเราเราต้องหาวัว หาวัวกันบ้างหาวัว เออเดี๋ยวอะไรวะ นี่กองทรายต้องมี กองทรายต้องมีกองทรายต้องมีนี่ไง อยู่ตรงนี้เลยน้องวัว วัวโอเคได้วัวแล้ว เฮ้ยเป็นแพ้อะไรเนี่ย เฮ้ยฮันเน่ฮันเน่พี่เห็นนะจ๊ะอ๋อ ไม่ใช่คน เฮ้ยทุกคนมีอะไรไม่รู้ อยู่ตรงนี้แต่เราเข้าไม่ได้ เฮ้ยแต่เราเข้าไม่ได้ เขาป้าตัวอะไรวะ เขาป้าตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อทุกคนมันต้องให้เราปีนถ้าผมขอปีนกันเลยแต่จำไว้ครับผมขี้ไก่ขี้กาขี้เกลือขี้หมาอยู่แล้ว มาถึงแล้วทุกคน ทุกคนทุกคนดูแบบ แบบไม่กี่นาทีใช่ไหม อืมอืมไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำ แต่ผมผ่านอันนี้คือ ยี่สิบนาที ไอ้เหี้ยคือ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 ผมรู้เว้ยที่ที่จริงมันมันต้องปรับทุกคนเห็นวิ่งไหม ทุกคนเห็นวิ่งไหมมันต้องปรับให้ให้ให้เอ้ให้ตรงให้วิ่งอ่ะมันเป็นสีแดง แต่ผมให้มันเป็นคือแบบต้องต้องลดลดความเร็วอ่ะแต่ผมเอาสีเขียวไงแล้วผมเรียกขี้ไก่ด้วยไง เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูนะ เดี๋ยวผ่านก่อน เดี๋ยวทุกคนดูนะ ทุกคนดูผมดูดูวิ่งนะเนี่ย ดูวิ่งเนี่ยโอ้โห แล้วผมก็เล่นขี้ไก่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย แค่นี้ก็ผ่านไม่ได้เลยว่ะเนี่ยมันต้องไปเหยียบรังไข่นะ เนี่ย มันวิ่งไม่ได้แล้วทุกคนดูลดความเร็ว ลดความเร็ววิ่งชิวๆเลย ลดความเร็วชิวเอ้ย เดี๋ยวนึงนะ เออไม่ไม่ต้องสนใจหรอกมาต่อไปอีกแล้วทุกคนมันต้องให้ผ่านด่านผมอีกแล้ว โอ้โห ต้องผ่านด่านครับทุกคนอ่ะ งั้นไปต่อเฮ้ย เฮ้ยผมฟุกครับทุกคน ผมฟุกเนี่ย เฮ้ย ห้านาทีเอง ห้านาทีเองผมฟุกครับทุกคนเนี่ยผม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 ร้องเพลงผมร้องเพลงนี้เลยครับทุกคนต้องร้องเพลงตามผมนะวิ่งแบบพี่ตูนแล้วแล้วก็วิ่งไป แล้วปรับสปีดเป็นสีเขียวนะ แล้วก็วิ่งไปกระโดดไปนะครับ วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนอ๋อนี่นี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ทุกคนดู มา วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบเอา ช่างมันมา ฮะทุกคนนี่ทุกคนเห็นไหมตรงนี้ไหม เข้าไป เป็นฟอปป้าตัวนี้เว้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยฟอปป้ามานี่ฟอปป้าดี สุดเลย นี่ ขอขอป้าชาวไร่ ชาวไร่ชาวนานายเอก ทุกคน เจอเป็ดฟอปป้าทุกคนนี่เป็ดฟอปป้า เดี๋ยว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 โอ้เป็ดฟอปป้ามาว่ายน้ำ โอ้ยเป็ดฟอปป้าอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยเป็ดดำ เป็ดดำไอ้นี่มันไก่เปล่าเอาเป็ดดำ โอเคหากันต่อทุกคนเดี๋ยวผมเจอกินน้ำก่อนครับโอ้ยน้ำเฮีย รสชื่นอีลีเดอร์ พี่น้อง เขาทุกคนเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ตัวข้าวโพดน่ะ มันอยู่ในกองข้าวโพดเว้ย ว้าฮ่า กองข้าวโพดไหนวะเดี๋ยวหาแป๊บครับ เจอแล้วครับทุกคน อยู่แถวอยู่แถวที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกครับอยู่แถวที่หกเลย นี่อยู่ตรงนี้อันตัวตัวที่ ตัวที่สองอ่ะ นี่กองข้าวโพด แล้วก็ ฮะฟอปป้าแกะ อยู่ในฝูงแกะ โอเคงั้นเราไปหากันนี่นี่ดีเด้เด้ นี่ครับถ้าเรามาตรงเอ่อฟาร์มวัวแล้วก็ มาดูหลังภูเขา แล้วก็จะเจอกับฝูงแกะ อยู่เป็นฝูงแกะแล้วก็เจอ เอ็กก็ครบแล้ว ครบทุกตัวแล้วครับ แบบนี้ครบทุกตัวแล้ว โอ้โหตึงจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมลองไอ้ตัวนี้เลย โอ้ยน้อยพ้นมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพราะว่า ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดกดไลค์นะครับผมนะ ใครชอบก็กดไลค์ครับ เพราะว่าถ้าคุณชอบแล้วถ้าคุณไม่กดไลค์เนี่ยมันแบบ มันบ่ใส่ครับมันบ่ใส่เลย อืม คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ